พี่กินพูดถึงวันนี้หน่อยครับงานสนุกสนานเลย
ครับก็วันนี้ก็เป็นงาน SUMMER WONDERFEST นะครับของทาง CentralPattana นะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่หน้าร้อน
ครับ
ที่สุด
อ่า
ของ ประเทศไทยเรานะครับ ก็เขาก็มีอะไรต่างๆ
<laughs>
มีแคมเปญมากมาย มีของกินมากมายนะครับ ใครที่ ช่วงหน้าร้อนนี้ อยากจะหาซื้อของใช้ในช่วงหน้าร้อน หาซื้อเสื้อผ้าหรือว่าหาของกินช่วงหน้าร้อนก็อย่าลืมนะครับผมมาเดินที่เซ็นทรัลทุกสาขานะครับผมแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับ
เรียกว่ามันยาวๆถึงแบบเกือบ3 เดือนเลยเนาะเที่ยวได้
ถึงพฤษภาเลยถึงพฤษภาเลยก็บอกว่าก็แบบมีอะไรดีๆ
ครับ
มากมายบอกอย่างนี้แล้วกันก็อย่าพลาดไม่อยากพลาดไม่อยากให้พลาดนะครับ
จ้าเอาเรื่องเพลงของเราก่อนไหมเออเพลง
อ่า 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 เพลงของเราก้าวก่าย2 วีก็1.6 ล้านวิวแล้วเป็นไง
เออ
ครับ
บ้าง
ก็ ดีใจดีใจผมว่าเพลงนี้ก็ผมชอบมาก ผมชอบเพลงนี้มาก
จ้า
แล้วก็ ดีใจที่ทุกคนก็ชอบเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนแบบ ไปอีกนะครับก้าวก่ายนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับ
เออ เหมือนมันไปขยี้ใจคนลืมยากอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ
คนแบบไม่ move on
เออ
ไอ้พวกคนไม่ move on เย้
เออ
แต่เหมือนเพลงของกิ้นนี่มันทำหน้าที่ของมันได้ดีมากในการที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมขอบคุณ
เออ
เออ
มากครับ
กับความตั้งใจของเราการทำงานทำเพลงนี้แล้วพอมันออกมาแล้วผลกระแสตอบรับมันดีขนาดนี้กิ้น
ก็ดีใจนะเพราะผมว่ามันก็เป็นอีกโหมดหนึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมไม่เคยเล่าเรื่อง ในแง่มุมนี้นะแง่มุมของคนที่แบบ
จ้ะ
เหมือนแบบพูดยังไงดีอะ เจ็บช้ำอะเจ็บช้ำแบบไม่รู้จะทำยังไงดีแบบมันแบบ
อืม
ใจมันยังแบบมันยังไปไม่ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเองที่มีโอกาสได้มาเล่าความรู้สึกหรือมุม ของคนที่ยืนตรงนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามัน แล้วเราก็ชอบวิธีการของมันด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ทุกคนก็ชอบเหมือนกันนะ
มันอินไหมตอนร้องอิน
เออร้องไห้เลยเหรอ
ไม่
เราไม่ move on
กิน พักสิ
กินไม่ต้อง move on ลูกกินไปต่ออ่าเออ
ฮะ ครับ
ปีนี้กะเอาอีกไหมเอารางวัลนักแสดงเอ้ยนักร้อง
แต่ อ่า เออนัก ร้องนักร้อง
โอ
เอาอีกไหม้
ยไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นหรอกพี่
อ่า
ก็ถ้ามีใครให้เราก็ขอบคุณที่เขาแบบ
ค่ะ
เห็นคุณค่าให้คุณค่าเราอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราก็
อ่า
เป็นมดตัวเล็กๆที่แบบ
โอ
ใจเย็นแล้วว่า
ทำงานแบ้บมีเรื่องราวเรื่องเล็ก ๆ ของคนตัวเล็กๆที่อยากจะเล่าออกไป ถ้ามีใครที่แบบชื่นชอบเราก็ดีใจครับ
เออส่วนเพื่อน
เออจริงๆแพลนเพลงอ่ะมันจะปล่อยทุกเดือนไหมกินหรือว่ายังไง
ก็อาจจะไม่ทุกเดือนครับอาจจะเว้นแบบบางเพลงก็อย่างช่วงก่อน
อืม
Daily Magic ของปีแล้วมันก็จะนานหน่อยเพราะว่ามันปิดบั้มก่อนใช่ไหมครับแล้วมันเริ่มบั้มใหม่ก็จะเว้นแบบนานเลย
จ้ะ จ้ะ
อย่างDaily Magic มาก้าวก่ายก็จะประมาณ 2-3 เดือน
อืม
จ้ะ
เดือนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ
ของบั้มนี้ก็อยู่ประมาณ2 ถึง 3 เดือน
ค่ะส่วนคุณพีพีเขาก็จะเตรียมชนแล้ว
เสนอตัวไปเลยเสนอตัวไปเลย
ตัวเออ เขาแบบ
ปล่อยหน่อยสิ
แต่ตีม
มาแซบนะรอบนี้เขามา
อะไรนะ
ว่าเพลง
แซบนะรอบนี้
พรุ่งนี้เขาปล่อย
อยู่นะ
MV แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
เออ
MV เขาเนี่ยโอ้โหแบบ
เราเห็นแล้วใช่ไหม
เราเห็นแล้วเหรอลูก
โอ้
เห็นไปนิดนึง คือเขาจะให้ดูแล้วเขาบอกว่าให้เก็บแบบความรู้สึกไว้ทำ reaction
อืม
อ่
อืมอ่า
แต่เราแบบเราพอจะรู้เรื่องมาบ้างคือเพลงพีพีนี่แบบต้องบอกว่าเศรษฐีนี
า อืม อ่า
เศรษฐีตัวจริงเพราะว่าเขาแบบ
อ่า
ทุ่มทุนกับการ comeback ครั้งนี้ของเขา
ครับ
เออ
เผ็ดจริงไหมพี่บิวกิ้น
เออ
อะไรนะฮะ
เผ็ดจริงไหม
เผ็ดจริงไหมเผ็ดจริงไหม
เผ็ดเผ็ดจริงไหม
เผ็ดจริงไหม งั้นน่ะ
เราฟังเพลงเขาแล้วใช่ไหม
เราชิมกันเลย
ฟังแล้วครับ
เป็นไงเป็นไง
อ่า
spoil หน่อย
ฟังแล้วก็ เสนอตัวพี่
อ่า
เออ
พรุ่งนี้ปล่อยแล้วพรุ่งนี้ปล่อยแล้วใช่ไหม
อ่าอ่า
ไม่ เอก MV ล่ะเราทราบไหม
อ่าว่าโฉบไปโฉบมาอยู่แถวนี้เมื่อกี้
พระเอก MV ในเขาประกาศยัง
ยัง
ยัง
ยังแต่อ่า
ยังใช่ไหม
เซอร์ไพรส์ไหม
อ่า
เนี่ยทุกคนชอบมารีดข้อมูล
อ่า
จากผมเนี่ย ก็ดีนะผมชอบ
อ่าอ่า
อ่า
เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใคร
ไม่รู้เลยเนี่ยผมไม่รู้เลยจริง
อ่า
แต่ทุกคนรู้กันหมดแล้วนะ
ๆทุกคนรู้เหรอ
อ่ารู้หมดแล้ว
ผมไม่รู้เรื่องจริงผมไม่เล่นโซเชียล
อ่า
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าครับ
ในส่วนของชุดเขาอะเรามีส่วนช่วย
อืม
approve อะไรไหมคะ
ไม่มีเลยเราก็ปล่อยให้เขาแบบชอบแบบไหนเขาก็ใส่แบบนั้นแล้วเขาก็แบบ
อ่า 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 อืม
เป็นตัวเองเต็มที่ครับผม
ถ้าเขาเปิดเยอะก็ไม่เป็นไร
เปิดเยอะก็
อ่า
แล้วแต่ ก็แล้วแต่ฮะตามชอบ
เสียงดูห่วงเสียงดูห่วงนิดนึงอะ
อ่า
ไม่มีตามชอบเลย
อ่า
แต่ธีมเพลงเราก็ใกล้เคียงกันนะคนหนึ่งก้าวไก่คนหนึ่งเสนอตัว
เขาผมปล่อยก่อนนะผมปล่อยก่อนแต่ว่าเขาอะตามผม
อ่าอ่า อืมอ่า
อ่า
ก็ ดีแล้วผมว่าเพลงนี้มันก็มีความเป็น พีพีอยู่สูงนะครับแล้วก็เหมือนว่าผมว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมว่ามัน
จ้ะ
represent ความเป็นตัวเขาได้ชัดมากทั้งในมุมของเรื่องที่มันเล่าแล้วก็ในมุมของ โครงสร้างของเพลงเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนื้อร้องทำนองอะไรอย่างเงี้ยหรือการ arrange ต่างๆก็รู้สึกว่าดีใจที่เขาแบบ happy กับงานของเขาครับ
เดี๋ยวรอบหน้ามา recap กันเนาะ recap แบบว่าแบบเป็น
ว่า
อ่า
ยังไงโต
เสนอตัว
เสนอตัวยังไงเออ
ยังไงแซ่บยังไงอะไร เออ
รอบนี้มันจะมีท่าไหมกิน
อะไรนะฮะ
อ่าอ่า
เขามีท่าไหม
คราวนี้เราก็ใส่ก้นไป
เนี่ยกดดันหมดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอะไรพูดได้พูดไม่ได้
กินจำ เออ กินจำได้ทุกท่าเลยนะ
ก็
แสดงมันมีท่าประจ
เออ
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้เลยอะ
เออ
อ่า
เดี๋ยวผมโดนสายตรง
จะส
อาจจะมี
อ่า
อ่า
อาจจะมี
อ่า
หรืออาจจะ ไม่มี
อ่า
แต่ก็อาจจะมีนะพี่
แต่กินซ้อมแล้วใช่ไหมลูกซ้อม
ฮะ
ซ้อมซ้อมแล้ว
ไปแล้ว
อาจจะซ้อม
ท่าเต้น
หรืออาจจะไม่ซ้อมก็ได้
อ่า
อาจจะซ้อมแล้วก็ได้
อ่า
อ่า
นี่
ำแต่ทางที่ดีคือฟังคู่กันไปเลยก้าวไก่และเสนอตัว
อาจจะฟังคู่กันก็ได้หรืออาจจะฟังเพลงเดียว
อ่าอ่า
อ่
ก็ได้
อ่า
า
บิวกิ้นเล่าให้ฟังหน่อยพี่ปีเขามีความสุขกับการทำงานเพลงนี้ยังไงบ้าง
อาจจะมีความสุขก็ได้หรืออาจจะไม่มีความสุขก็ได้
เออ
ก็ผมว่าเขา
เออ
happy นะผมว่าเขา
จ้ะ
happy เพราะว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่า บางคนอาจจะรู้สึกว่าหมายถึงว่าพี่ๆทำไมแบบเว้นนานอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพีๆเขาเป็นคนที่
ครับ
ค่อนข้างต้องการความเป็นตัวเขาลงไปในเพลงสูงมากอะไรเงี้ยจริงๆแล้วหมายถึงว่า เห็นว่าหายไปแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้หยุดนะเขาก็พยายามหาเพลงหาคนทำงานแล้วก็พยายามหาวิธีการใหม่ๆหาตัวแบบเพื่อที่จะ
อ่า
represent ตัวตนเขาให้เต็มที่แล้วก็แบบอยากจะสร้างมาตรฐานที่มันดีขึ้นเรื่อยๆตัวเขาเองอะไรเงี้ยผมก็เห็นเขาก็พูดถึงการทำเพลงหรือว่า อยู่กับการทำสิ่งนี้อยู่ตลอดก็ดีใจที่ในวันนี้เขาเจอจุดนี้แล้วเขาก็
อืม จ้ะ
พร้อมจะกลับมา เขย่าวงการความแซ่บอีกครั้งหนึ่ง
เออจบได้ดีต่อ
อะไรประมาณนั้น
เรื่องส่วนเรื่องหนัง
อย่าง
ครับ
ส่วนเรื่องหนังหลายคนหลันมากก็แบบเหมือนบิวกิ้นเนี่ยลดน้ำหนักเยอะเหมือนกัน10กิโล
หลานมา
ครับ
10กิโลเล่าให้ฟังหน่อย
ประมาณไม่จริงๆไม่ถึงประมาณ9จุดกว่าๆครับ 9จุดกว่า
อ่า
9.9
ก็จุดแบบว่า
9.5อะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆมันเป็นยังไงทำไมต้องทำปั๊มขนาดนี้
ก็จริงในเรื่องก็จะเป็น ตัวเอ็มเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเป็นคนที่ติดเกมอะครับติดเกมแล้วก็ นึกสภาพว่าเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่บ้านทุกวันไม่ออกจากบ้านไม่มีเพื่อนไม่สังคมไม่ได้สนใจการกินข้าวกินน้ำอะไรขนาดนั้นเหมือนกับว่าก็จะโฟกัสอยู่กับการเล่นเกมซึ่งหมายถึงว่า
ค่ะ อืม
ตอนแรกอ่ะก็มีการคุยว่า อยากจะอ้วนหรืออยากจะผอม
อ่า
อยากจะบวกหรืออยากจะลดอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
เออ
ลดดีกว่าเพราะว่ามัน
เราดีกว่า
น่าจะเหมือนกับว่า เข้ากับบทมากกว่าอะไรเงี้ยตอนที่เราคุยกันคุยถึงบทอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคก็เลยเริ่มค่อยๆค่อยๆเอาน้ำหนักลงแต่จริงๆแล้วอาจจะดูไม่ค่อยออกเพราะว่ามันค่อยๆค่อยๆแล้วพอจบแล้วผมก็เอาขึ้นมา
แล้วขั้นตอนในการทำมันยากไหมกินในการที่เราจะเอาลงไป9 กิโล
ก็ไม่ค่อยยากนะจริงๆผมว่ามัน
อ่า
ก็คือ cardio แล้วก็คุมอาหารอะไรเงี้ย
อ่า คือเราดูแลตัวเองอยู่แล้วประมาณนี้อยู่แล้ว
ก็ มีนักโภชนาการอะไรเงี้ยก็เป็นเทรนเนอร์เลยเขาก็ช่วยจัดตารางอาหารให้ครับแล้วก็จัดตารางออกกำลังกาย
จ้ะ ครับ อ่า กล้ามหายไหมกล้ามหายไหมซิกแพค
อะไรนะฮะ
กล้ามไม่หายนะ
หายไหม
ตอนนั้นก็หายไปบ้าง
อ่
แต่ตอนนี้
นะ
า
มาแล้ว
แต่ตอนนี้สิ
บิวว่าเหรอ
อ่า
มันก็มีคืนมาบ้าง
อ่า
summer นี้เอาเลยไหม
แต่เวลาที่ผมมันมีอะไรการเปลี่ยนแปลงนะมันเหมือนมีผมรู้อยู่คนเดียวเพราะว่าแบบไม่ค่อยมีใครแบบทักหรือไม่ค่อยมีใครแบบเห็นความแตกต่างเท่าไหร่
เออ แล้ว แล้วจริงๆเวลามันลดไปเพื่องานในระยะที่มันแบบฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบกับร่างกายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไหม
ฮะ ก็จะมีมึนๆบ้างนะเวลาตัดน้ำตาลอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาหิวๆก็จะมีแบบ
อืมอืม อ่า
ง่วงเหนื่อยเร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าผมไม่ได้แบบใช้เวลาสั้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว
อ่า
อย่างของหลานม่านี่ผมถ่ายประมาณกรกฎาอะไรเงี้ยผมก็เริ่มเอาลงกุมภาผมก็ค่อยๆเอาลงละค่อยๆค่อยๆเอาลงมาก่อนทีละแบบ2
อ๋อ
โล 3 โลอีก2
อืม
โล 3 โลอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆสะสมมันจะได้แบบไม่เครียดมาก
จ้ะ ตอนนี้ขึ้นมาเท่าเดิมหรือยังลูก
ตอนนี้เท่าเกือบจะเท่าเดิมแล้วขึ้นมาประมาณ5
เกือบเท่าละ
โลได้ครับ 5โล
อ่าเอาอีกไหมต้องขึ้นอีกไหม
ก็
หรือเท่านี้หล่อแล้ว
กลัวมันจะมาทางอื่นนะ
อ๋อเป็นวันแพ็กเหรอลูก
<laughs> ใช่ครับ
อ่า แต่คุณกาชิ
<laughs> อ่า
confirm ว่าตอนนี้ แก้กล้ามกินแน่นมาก
ใครครับ
มีคนมา confirm บอกพี่
บ้า
อ่า
มันใส่อย่างนี้มันจะเห็นได้ยังไงล่ะ
ไหนล่ะ
ก็ต้องเปิดไง
ฮะ
ต้องเปิด
ลูก
ไม่ได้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 
<laughs>
มันมีเหตุผลมันมีเหตุผล
อ่า
แต่ ซัมเมอร์ทั้งทีนะกินน่าจะมีบ้าง
ซัมเมอร์ทั้งทีเหรอเดี๋ยวขอไปคิดก่อนขอไปคิดก่อน
อ่า
มีไหมมีแบบคิดไว้ว่าอยากถ่ายเก็บไว้
แบบ เออ
ถ่ายเก็บไว้เหรอ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
มันยังไม่ถึงจุดที่สมบูรณ์แบบอ่ะมันยังต้องไปอีกไปเรื่อยๆ
อ่า
จริงๆถูกเชียร์เยอะไหมคนรอบข้างพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเชียร์ให้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ไปเรื่อยๆ พีพีเขาไม่ค่อยหรอก
เออ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาก็จะมีชวนไปถ่ายด้วยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า
จ้ะ
หลังๆก็ไม่ค่อยมีใครแบบ
เร่ง
บังคับอะไรผมนะหมายถึงไม่ค่อยมีใครแบบชวนผมไปทำอะไรแล้วหลังๆผมแบบเริ่มแบบ
อ่าเออ <laughs> ไม่มีคนโทร
ไม่ค่อยมีใครคบไม่ค่อยมีใครแล้ว
อ๋อลูก
แต่ละคนเขาก็แบบไปมีสังคมอะไรกันผมก็แบบ
เออ
ตั้งแต่จบหนังมาก็เริ่มจะไม่มีสังคมจริงๆแล้ว ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ
<laughs> อันนี้ <laughs> พี่ก็เชื่อแล้วนะ
ครับ
เออ
เออก็อ่ะให้ฝากเนาะ
เออ
แต่
มา
ไม่กี่วันจะต้องเดินทางไปจีนแล้วคอนเสิร์ตที่โน่น็
ใช่ครับก week หน้าครับ week หน้า week หน้า
ปีหน้าฮะ
มีโปรเจกต์อะไรเลย
ความพร้อมขนาดไหนแล้วกินกับการ
ก็จริงๆตอนนี้ ผมว่าต้องได้สัก 80-90% แล้วครับ 80-90% แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่
อือฮึ
run through ต่างๆแต่หมายถึงว่าโชว์ทุกโชว์ก็
อ่าฮะ
ซ้อมเสร็จหมดแล้ว
อ่าฮะ
ครับ
อย่างโชว์นี่คือซ้อมไปเสร็จไปจากที่นี่เลย
เสร็จจากที่นี่ครับแต่ไปที่นู่นก็จะมีไปดูblocking สถานที่จริงแล้วก็มีไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
จะเป็นเรื่องของการ test ระบบทำ sound check ต่างๆ
อ่าฮะเรากังวลไหมว่าเรื่องระบบ sound check หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าพอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเราเลยที่นี่มันต้องสมบูรณ์แบบจริง
ก็มีบ้างแต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วเราก็ขนทีมไปหมดทั้งทีม sound ทีมวง
ๆอืม
แดนเซอร์แม้กระทั่งทีม production อะไรเงี้ยก็ขนไปหมดครับ
เพราะหลายๆครั้งคอนเสิร์ตใหญ่ของกินมักจะเจอปัญหาเรื่อง
ตื่น
sound เรื่องอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆเลยเออ
มีบ้างมีบ้างผมว่ามันเป็นปัญหาแบบ ทั่วไปเลยของศิลปินหลายๆท่านก็อาจจะเจอเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่านี่แหละมันคือความสนุกที่เราจะสุดท้ายแล้วเราจะ
อ่าฮะ
แก้
handle กับมันยังไงเราจะแก้หามันเลยพูดไม่รู้เรื่อง
อ่า อ่า
แก้ปัญหามันยังไงอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไง
ตื่นเต้นไหมกับการต้อนรับของแบบแม่ๆทางนู้น
แต่ อืม
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เพราะเขาน่าจะจัดเต็มนะ
ครับผมตื่นเต้นมากเพราะว่า เมืองแรกที่ฝูโจวก็ ประกาศไปแล้วขายบัตรไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ฝูโจวก็จะขายบัตรพรุ่งนี้ครับผมก็
แล้ว นี้อ่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ผมว่า ทุกครั้งที่ไปโชว์ที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเวลาเราไปประเทศจีนอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราได้รับการต้อนรับ อย่างดีแล้วก็ได้รับ
จ้า
เหมือนพอเราไม่ได้อยู่ที่นั่นการที่เราไปแล้วมีคนมาขนาดนี้มันเหมือนกับว่าเขา การที่เราไปมันมีคุณค่ากับเขาจริงๆแล้วการที่เราไปเรารู้สึกว่าเขาก็มีคุณค่ากับเราจริงๆเช่นกัน
พรุ่งนี้จะเกิดปรากฏการณ์ช่วงชิงบัตรจิ้นกันอีกไหม
น่าจะ
อะไรนะฮะ
พรุ่งนี้จะมาเกิดปรากฏการณ์ช่วงชิงบัตรจิ้นกันอีกไหม
โอ้สาธุสาธุนะครับผมก็จริงๆก็ไปอยากเจอทุกคนอยากเจอทุกคนนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเจอทุกคนในทุกๆที่ครับ
อืม
อย่างที่มีแบบอยากเตือนแฟนๆในเรื่องบัตรอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างช่วงเพราะว่าหลังๆคนจะโดนโกงเรื่องบัตรกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบฝากให้
เออใช่
ก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันมีหลาย ๆ จุดที่มันอาจจะ มีช่องโหว่ให้มันเกิดการ ทุจริตกันได้ง่ายเลยเนี่ยครับยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบเหมือนว่า ถ้าดีที่สุดก็คือซื้อจาก ต้นขั้วเลย
อ่าฮะ
ก็จะดีที่สุดหรือหมายว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อต่ออะไรเงี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงอะไรเงี้ยอยากจะให้เหมือนว่าเช็คให้ดีจริง ๆ เป็นคนที่เหมือนกับว่าไว้ใจได้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนว่าหาข้อมูลถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบโกงกันก็จะได้แบบดำเนินการได้เลยนะครับก็ฝากทุกคนระวังตัวกันให้ดีครับผมช่วงนี้มิจฉาชีพระบาด
เออ
เออ โอเคค่ะขอบคุณนะแล้วนะขอบคุณครับ
อ่าครับขอบคุณครับ
นะครับนะครับนะครับ
พี่กี้อินเสิร์ตหน่อยลูก